ว้าว
Happy birthday to you. Happy birthday
To you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. ว้าว
ทดสอบ
ขอบคุณเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้าจากบ้านแฟนบอยศิริชัยนะคะ วันนี้มาเซอร์ไพรส์พี่บอย
One, two, three ทดสอบ
วันนี้มาเซอร์ไพรส์พี่บอยอยู่หลังเวทีที่ชุมพลบุรีเลยนะครับ ว้าว อันนี้มา birthday ล่วงหน้านะคะ เพื่อนบอกว่าเพื่อนอาจสิบ่ได้ไปมื้อนั้นนะคะ
หากินลาบช้างอยู่เด้อ
เลยมาก่อนนะคะ
มาโนนสะแบงนี่สิไปกินลาบช้าง ไปแล้วเนาะ ตั้งแต่ไปเบิ่งบ้านหัวหน้าไทยยังไป
อ่า
แม่แม่แม่ เดี๋ยวปล่อยเป่าก่อน
โอ้ ค่ะ ขอบคุณแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยนะคะ แล้วก็แฟนคลับบ้านแฟนบอยศิริชัยนะคะ
ปิดวงอย่ามาไป
28อยู่บ้านหนองตาลบ่ อำเภอเมืองบุรีรัมย์
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ พี่สาวบอกว่าวันที่ 26 มิถุนายน กลัวว่าจะไม่ว่าง กลัวว่าจะไม่ได้ไปก็เลยเอาเค้กมาเซอร์ไพรส์ล่วงหน้า
นี่เนาะงาน
ล่วงหน้า ล่วงหน้าหลายวันมาก <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะคะ ด้วยใจจริง ๆ นะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ วันนี้
อ๋อได้ได้ โอ้อายมาก
ปีนี้พี่บอยกี่ขวบคะแม่
35 วันที่ 26 ครบ 35
ปีนี้ครบ 35 ขวบนะคะ
26 มิถุนา 35
นี่แต่ว่าวันนี้แฟนคลับมาเซอร์ไพรส์ล่วงหน้าเพราะว่าวันเกิดจริง ๆ กลัวไม่ว่างไม่สะดวกไปเนาะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
น่ารัก
มันเกิดอีหลีอย่างคนหลาย
ขอบคุณมาก น่ารักมาก ๆ เลย นี่แฟนคลับบ้านแฟนบอยศิริชัย น่ารักมาก ๆ เลย <laughs> พี่น้องชุมพลบุรีนะค่ะ โอ้ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ น่ารักน่ารักจังเลย
เดี๋ยวไปหาที่พักก่อน
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ